ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
สายแรกผ่านไปเรียบร้อยแล้วรู้สึกวันนี้จะมีผู้หญิงเนอะเมื่อสายแรกก็จะเป็นผู้หญิงนะคะคุณแซนนี่ แล้วก็สายที่สองของเราก็เป็นผู้หญิงเช่นเดียวกันนะคะชื่อคุณใบเฟิร์นคือเรื่องนี้คุณใบเฟิร์นบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เจอตรงตรงตรงๆนะที่เกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดจันทบุรีเรื่องราวผ่านมาแล้ว4ปีค่ะเพื่อนจองให้จะเป็นอย่างไรสวัสดีคุณใบเฟิร์นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณต่าย
โอเควันนี้จะมาเล่าเรื่องอะไรให้ทุกคนนอนไม่หลับคะ
วันนี้เป็นเรื่องที่เป็นประสบการณ์ตรงแล้วกันนะคะในการทำงานเมื่อ4 ปีที่แล้วค่ะคุณต่ายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เริ่มเลยละกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
เรื่องนี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อ4 ปีที่แล้วตอนนั้นนะคะใบเฟิร์นยังทำงานเป็น MC อยู่ ก็คือเป็นพิธีกรตามงานเลี้ยงต่างๆค่ะ
ค่ะ อืม
ช่วงก่อนโควิดเนี่ยงานพิธีกรเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยก็จะช่วงปีใหม่
ค่ะ
มันก็จะบูมมากเลยเราก็จะเดินสายไปทำงานจังหวัดนู้นจังหวัดนี้เยอะแยะมากมาย
ค่ะ
ซึ่งงานนี้ค่ะเป็นงานที่จัดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ค่ะ
เป็นโรงแรมริมทะเลซึ่งใบเฟิร์นนะคะ
ค่ะ
มีเพื่อนที่เป็นMC คู่กันอยู่หนึ่งคนนะคะซึ่งเพื่อนเนี่ย
ค่ะ
ก็เราก็เดินทางไปกันซึ่งเจ้าของงานนะคะที่จัดงานและจ้างเราไปเนี่ยเขาก็จัดเตรียมที่พักให้ MC เรียบร้อยเพราะว่างานเขาดาวมันก็คือเลิกดึกใช่ไหมคะ
อ๋อมันเป็นงานเคาท์ดาวน์
หลังเที่ยงคืนไปแล้ว ใช่ค่ะเป็นงานเขาดาว
อ๋อ ค่ะ
ที่เราก็จะต้องพา ลูกค้าในโรงแรมแขกในโรงแรมเนี่ยดูพลุด้วยกันดูแบบควงกระบองไฟริมทะเลต่างๆก็คือเป็นอีเวนต์หนึ่งของโรงแรมที่จัดขึ้นซึ่งก็ต้องมี
ค่ะ ค่ะ
MC ดำเนินเกมต่างๆเป็นเรื่องปกติเลย
ค่ะ
ในวันนั้นนะคะใบเฟิร์นยังเป็นสาวโสดอยู่ แล้วก็เพื่อนเนี่ยมีแฟนใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะ
ก็เป็นตามปกติเลยค่ะคุณต่ายที่คนมีแฟนช่วงวันปีใหม่เขาดาวเขาก็อยากอยู่ด้วยกัน
อ่าถูกต้อง
วันนั้นนะคะใบเฟิร์นก็ ทำงานเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บเรียบร้อยหลังเที่ยงคืนปุ๊บเนี่ย เป็นจังหวะที่แขกในงานนะคะเขาไปดูพลุดู กระบองไฟกันพิธีกรก็จะ
ค่ะ
ฟรีในช่วงนี้เพราะคนก็จะไปดูพลุอะไรกันก็ไม่ได้ต้องใช้เสียงหรือทำกิจกรรมอะไร
ค่ะ
แฟนของเพื่อน MC อะค่ะก็โทรมาว่าแบบ ไม่กลับมาจริงๆหรอ นอนนั่นจริงๆหรออะไรอย่างนี้
อืมอยากให้กลับ
อ่า อยากให้กลับเข้ามานอนในเมืองเพื่อนก็เริ่มกระสับกระส่ายเริ่มสะกิดเริ่มแบบ ยังไงดีอะไรอย่างนี้ ด้วยความที่เราก็เห็นใจเพื่อน ก็เลยบอกเพื่อนว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าจองโรงแรมในเมืองได้เนี่ย เดี๋ยวกลับเข้าเมืองกัน
อืม
เราจะไปส่งเพื่อนที่ห้องที่หอนะคะแล้วก็ตัวใบเฟิร์นเองเนี่ยก็หาโรงแรมนอนโดยให้เพื่อนเนี่ยช่วยหาโรงแรมให้เพื่อนที่อยู่ในเมือง
ค่ะ
เพื่อนที่เป็น MC ก็เลยบอกว่าโอเค งั้นถ้าหาโรงแรมได้เรากลับไปนอนในเมืองกันนะ
ค่ะ
เขาก็ดีใจตื่นเต้นละใบเฟิร์นก็มองว่า มันเวลานี้แล้วอ่ะมันเลยเที่ยงคืนไปแล้วนะ
อืม
แล้ว มันก็ ไม่น่าจะมีโรงแรมแล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นวัน เขาดาวมันเป็นคืนข้ามปีที่ใครๆก็มาเที่ยวกันเพราะว่า
ค่ะ
จันทบุรีก็เป็นเมืองท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
มันน่าจะเต็มแล้วอะเนาะอืม
ใช่ทุกอย่างก็น่าจะเป็นเราก็คิดแบบนั้นซึ่งวันรุ่งขึ้นนะคะใบเฟิร์นเองก็จะต้องออกจากจันทบุรีตั้งแต่ 7 โมงเช้าแล้วไปรับน้องที่กรุงเทพเพื่อที่จะไปงานต่อที่หัวหินก็คือไปงานต่ออีกที่หนึ่ง
ค่ะ
ก็โอเคกะว่าน่าจะไม่มีโรงแรมหรอกก็คงจะนอนที่นี่ สักประมาณ ครึ่งชั่วโมงค่ะเสร็จกิจกรรมยิงพลุอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเพื่อน MC ก็เดินเข้ามาด้วยหน้าตาแช่มชื่นใบเฟิร์นก็
อืม
แสดงว่าได้โรงแรมแน่ๆเราก็คิดอย่างนั้นเขาก็เดินมาพูดกับเราจริงๆว่าแบบเนี่ยได้โรงแรมแล้วนะโรงแรมโอเคเลย
อืม
เดี๋ยวเรากลับกัน
อืม
เฟิร์นไปนอนโรงแรมนี้
ค่ะ
เราก็ด้วยความที่มันตีหนึ่งแล้วอะค่ะกว่าจะเสร็จงานอะไรแล้วก็ตีรถกลับมาจากริมทะเลเพื่อเข้าเมืองใช้เวลาประมาณ45นาทีตอนนั้นน่ะเกือบจะตีสองแล้ว ซึ่งใบเฟิร์นอะเหนื่อยแล้วก็ง่วงมากเพราะว่าเราวิ่งงานหลายที่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็อยากพักเพราะว่าเช้าเนี่ยต้องตื่นแต่เช้า
อยากพักอืม ค่ะ
ก็ ไปส่งเพื่อนเสร็จปุ๊บอะค่ะ เพื่อนอีกคนนึงเนี่ยก็มารอรับ ใต้หอคนที่เป็นคนจองโรงแรมให้
อืม
ก็มารอรับอยู่ใต้หอของเพื่อนที่เป็น MC เพื่อที่จะพาไปส่งที่โรงแรมนี้เพราะว่าเราไม่ใช่คนท้องที่เราอาจจะไปไม่ถูกแล้วก็มืดค่ำแล้ว
ค่ะ
เขาก็มารับกันออกจากงานปาร์ตี้มาก็ไปส่ง ก็ขับรถไปส่งกันซึ่งเพื่อนที่มารับเนี่ยค่ะก็มากับแฟน แล้วก็ ไปส่งตรงนี้ โรงแรมที่ได้พักอะค่ะคุณต่ายเป็นโรงแรมที่อยู่ในเมืองเลยค่ะ
ค่ะ อืม
อยู่ในเมืองเลยอยู่กลางเมืองเลยซึ่งแบบ โรงแรมโอเคมากรถจอดเยอะแยะไม่ได้ดูน่ากลัวอะไรทุกอย่างดูใหม่สะอาด
ค่ะ อาดูใหม่อืมค่ะ
ใช่ซึ่งใบเฟิร์นเนี่ยไม่ได้ไปที่ล็อบบี้เองเพราะเพื่อนน่ะเช็คอินไว้ให้แล้ว
ค่ะ
จังหวะที่ใบเฟิร์นง่วงนอนมากๆเพราะว่าเพลียมากๆอะนะคะแล้วก็อยากอาบน้ำเพราะว่าเราแต่งหน้าจัด ก็อ่ะรีบไปกันเถอะง่วงมากแล้วก็บอกเพื่อน เพื่อนเนี่ยดูลุกลี้ลุกลน ในการเดินเข้าไปส่งเราจังหวะที่เปิดประตูเข้าไปในโรงแรมอะค่ะ เนื่องจากว่าใบเฟิร์นเนี่ยเป็น นักนอนโรงแรมคนเอ้ยนักนอนโรงพยาบาลคนหนึ่งเป็นแบบ เปิดเข้าไปเนี่ย จังหวะที่เปิดประตูเข้าไปอะค่ะคุณตายมันได้กลิ่นเหมือน ยาฆ่าเชื้อกลิ่นเหมือนเราเข้าไปในโรงพยาบาลนึกออกไหมคะ
กลิ่นอ่ะเข้าใจแต่นึกออกกลิ่นโรงพยาบาลมันเตะจมูก
ใช่
อืม
มันเตะจมูกออกมาซึ่งเราอะเข้าโรงพยาบาลประจำเราก็เอ๊ะ สงสัย แขกเขาเยอะมั้งเขาก็เลยแบบถูยาฆ่าเชื้อน้ำยาฆ่าเชื้ออะไรอย่างนี้
อ่ะเราก็คิดไปแนวนั้นอืม
ให้มันสะอาด เราก็คิดไปแนวนั้นแต่ว่ามันไม่ได้มีกลิ่นน้ำหอมปรับอากาศหรือกลิ่นอโรมาอะไรนะคะคือเป็นกลิ่นโรงพยาบาลที่แวบเข้ามาในจมูกเลย
พอเปิดประตูไปใช่ไหม
แต่ด้วยความที่ง่วง
อืม
ใช่ค่ะพอคือเดินเข้าไป ในโรงแรมปุ๊บเข้าไปปุ๊บผ่านโถงปุ๊บเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ากลิ่นมันแปลกๆเหมือนกลิ่นโรงพยาบาลเลย
ค่ะ อืม
เหมือนกลิ่นยาฆ่าเชื้อเหมือนกลิ่นยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ใจก็คิดว่าเออเขาคงทำความสะอาดละมั้ง ก็เข้าไปในห้องที่พักค่ะ ชั้น3ของโรงแรมก็เข้าไปที่พักเพื่อนก็ เหมือนรีบอะค่ะ เออเออเออ
อืม
ส่งแค่นี้นะแก ฉันลูกรออยู่ฉันแม่รออยู่อะไรอย่างเงี้ย
อื
เราก็แบบ
ม
กินกันมาเต็มขนาดนี้แล้วใครจะรอวะเราก็คิดอย่างนั้นก็แบบ ก็คือไปปาร์ตี้มานี่มันตี 2แล้วพ่อกับแม่เขาคงไม่นั่งรอเราลูกคงหลับไปแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าใน feel นั้นเนี่ยเราก็แบบเออเออเออพอเราอยากพักผ่อนแล้วก็เออเออกลับเลยกลับเลยกลับเลยไม่เป็นไรอยู่ได้ ก็พอถึงปุ๊บอะค่ะ
ค่ะ
ใบเฟิร์นก็เข้ามาในห้องโรงแรม คุณต่ายคะปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเข้าโรงแรมอะค่ะห้องเนี่ย มันจะต้องเป็นโซฟาเป็นโถงเป็นห้องน้ำ ลึกเข้าไปข้างในก็จะเป็นเตียงถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ลึกเข้าไปข้างในก็จะเป็นเตียงเป็น หน้าต่างเป็นเก้าอี้เล็ก
ระเบียงเป็นอะไรก็ว่าไปอืม
ๆประมาณนี้แต่ห้องเนี้ยค่ะที่เข้าไปก็คือเปิดประตูไปปุ๊บ
อ่ะเปิดเข้ามา
ขวามือเป็นเตียงเลย
ฮะ
ใช่ค่ะเปิดประตูเข้ามาปุ๊บอะค่ะเจอเตียงเลย
เปิดมา ขวามือเจอเตียง
ใช่ค่ะขวามือเจอเตียงเลยแล้วก็ซ้ายมือเป็นตู้เย็นค่ะเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะเจอห้องน้ำกับเก้าอี้นั่งที่เหมือนเปิดกระจกออกไปแล้วข้างนอกจะ
อ่ะแล้วไงต่อ ซ้ายมือตู้เย็น
อารมณ์ระเบียง
ค่ะนึกออกอืม
ประมาณนั้น เราก็งงว่าเอ๊ะทำไม
เออ
จัด layout ห้องแบบนี้
เออแปลก
แปลกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็แปลกๆเราก็รู้สึกว่ามันแปลกๆแต่ก็ ด้วยความง่วงเหมือนที่บอกก็คือโอเค
ก็ไม่ได้คิดอะไรอืม
อ่ะ ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าอยากนอนเต็มที่แล้วโรงแรมก็ใหม่เอี่ยมเลยค่ะ
ค่ะ
เพิ่งแบบทาสีใหม่ทุกอย่างใหม่หมด
อืม
ก็ดิฉันก็เข้าไปวางสัมภาระปุ๊บนะคะเป็นกระเป๋าใบเล็กๆที่แบบไว้อาบน้ำอะไรนะคะ
ค่ะ
วางสัมภาระเสร็จเรียบร้อย ก็จะไปอาบน้ำ
ค่ะ
พอกำลังจะเดินเข้าไปอาบน้ำอะค่ะได้ยินเสียง ชั้นบนนะคะเป็นเสียงเดินตุ้ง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 เหมือนคนเดินอยู่บนหัวค่ะ
อืม
เอ๊ะตี 2เขายังไม่นอนกันหรอวะอะไรอย่างเงี้ย คงกลับจากปาร์ตี้กันมั้งอะไรเรายังเพิ่งมาเลย ก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม
แต่เฟิร์นก็เข้าไปในห้องน้ำค่ะ
ค่ะ
ห้องน้ำอะค่ะมันจะไม่ได้เป็นประตูห้องน้ำแบบ เป็นประตูแต่จะเป็นบานสไลด์ที่เป็นกระจก
อา
แล้วก็มีสติกเกอร์ที่เป็นขุ่นๆนะคะแปะเอาไว้
ค่ะ
แล้วก็ ถ้า สภาพแบบเนี้ยถ้ามีคนผ่านหรือเดินไปเดินมาเราจะเห็น
ใช่เห็น
เลือนลางใบเฟิร์นก็ล้างเครื่องสำอางค่ะ
ใช่เห็นแวบๆอืมค่ะ
ใช่ล้างเครื่องสำอางถอดคอนแทคเลนส์ถอดขนตาปลอมต่างๆจังหวะล้างหน้าเงยหน้าขึ้นมาคือมันรู้สึกว่าเหมือนมีคนมองอยู่ข้างหลังเพราะกระจกกับประตูอะค่ะมันตรงกันพอดี
อา ค่ะ อือฮึนึกภาพออก
ก็เงยหน้าขึ้นมาก็รู้สึกเห็นเงา อยู่ตรงกระจกเราก็เอ๊ะ สงสัยเพราะเราถอดคอนแทคเลนส์เบลอมั้งอะไรเงี้ย
ค่ะ
ยังไม่ได้คิดอะไร ก็ไปเปิดน้ำอาบค่ะจังหวะที่เปิดน้ำอาบอะค่ะคุณตายได้ยินเสียงคนลากเก้าอี้
อืม
คลืดคลืด ใบเฟิร์นก็เอ๊ะ ชั้นบนหรือชั้นนี้หรือห้องเรา
อา
ไม่น่าใช่เพราะว่า
ค่ะ
เราอยู่คนเดียวแล้วอยู่ในห้องน้ำ
อืม
ก็อาบน้ำค่ะอาบน้ำปกติเสร็จเรียบร้อยแต่งเนื้อแต่งตัวในห้องน้ำเดินออกมาปรากฏว่าเก้าอี้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันขยับจริงๆ
เฮ้ยขนลุกเดี๋ยว
แต่มันไม่ได้ขยับเยอะแต่ว่ามันขยับ ออกมาจากจุดที่เพราะว่า ขาเก้าอี้มันมีรอยอะค่ะคุณตายคือรอยเหมือนกับรอยฝุ่นที่เวลากวาดแล้วไม่ได้ยกเก้าอี้ถูแล้วมันจะมีรอย
มัน อะ
เป็นขาเก้าอี้ที่เป็นรอยของเขา
ค่ะ ค่ะ
มันขยับจริงๆหรอคะเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรมั้งเพราะเราถือคริสต์เราก็แบบอธิษฐานพระเจ้าไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ๋อนับถือคริสต์
ทุก ใช่ค่ะคือทุกอย่างโอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อืม ค่ะๆ
ก็อธิษฐานพระเจ้าอะไรไปนะคะ แต่คุณก็เดินมา เพื่อที่จะมาหยิบโทรศัพท์ตรงเตียง
ค่ะ
อย่างที่บอกอะค่ะ ของตู้เตอร์อะไรเงี้ยมันจะไปอยู่ทางหลังห้องใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วมันก็จะมีเป็นเหมือนโต๊ะอะค่ะที่วางของสัมภาระได้
อา ค่ะ
ใบเฟิร์นก็กำลังจังหวะที่กำลังหยิบโทรศัพท์อะค่ะเพื่อที่จะแบบอ่ะกี่โมงแล้วตั้งนาฬิกาปลุกเนี้ย
อืม จ้ะ
กระเป๋าเดินทางใบเฟิร์นค่ะมันตกลงมาจากโต๊ะ ตุบ
อืม
ใบเฟิร์นก็หันไปมองเฮ้ย ไม่ใช่แล้วมั้งอะไรอย่างนี้
ชนหรือเปล่าไม่
ก็กำลังคิดว่าก็บอกตัวเองว่าคงวางหมิ่นนั่นแหละ
หมายถึงหมายถึงว่าตัวเองแบบ เออหมิ่นหรือเปล่าอืม
ฉันคงรีบมั้งวางหมิ่นนั่นแหละอะไรเงี้ยไม่ได้คิดอะไรก
ค่ะ
็ มันจะตี 3แล้วง่วงมากเลยค่ะคุณตาย
ค่ะ ค่ะ
จังหวะนั้นคือแบบแสบตาตาหนักมาก
อืม
ก็ อธิษฐานใช้เวลาปกติ ล้มตัวลงนอน รู้สึกตัวว่าหลับไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ใบเฟิร์นหันหลังให้ห้องน้ำค่ะคุณต่ายแล้วก็หันหน้าไปทางกำแพงที่หันหน้าออกไปทางห้องโถงตรงประตูใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
หลับไปได้สักพักหนึ่งรู้สึกตัวว่าหลับไปแล้วนะคะแต่ว่าเป็นคนตื่นง่าย
ค่ะ
ก็รู้สึกอยู่ดีๆค่ะรู้สึกเหมือนมี คนนะคะ รู้สึกเหมือนมีเหมือนกับเอาเข่าอะค่ะ ค้ำเตียงเหมือนปีนขึ้นเตียงแต่พอจะนึกออกใช่ไหมว่าคนปีนขึ้นเตียงอะ
ค่ะ
เหมือนเอาเข่าปีนนะคะ
ก็คือเข่า
ปีนขึ้นเตียงมา
จะเหมือนค้ำอยู่ตรงปลายเตียง
ใช่แล้วก็คลานขึ้นเตียงมา
อ่ะนึกออก
จังหวะนั้นเนี่ยเรานอนหันหลังแต่เขาอยู่ข้างหลังเราเราก็รู้สึกแล้วว่าเฮ้ย เริ่มสวด นู่นนี่นั่นแบบว่า สวดนะโมตัสสะที่คิดออกจะพุทธจะไทยจะคริสต์อะไรก็ไม่รู้คือ
อืม อ่ะเอามาหมดอืม
มาหมดเลยค่ะตอนนั้นก็คือท่อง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 แล้วก็แบบ เขายังคลานขึ้นเตียงมาอยู่นะคะ คลานมาปุ๊บปุ๊บ สักพักหนึ่งค่ะคุณตาย
ค่ะ
สักแป๊บหนึ่ง ชั่วอึดใจหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเหมือนเขาหยุด เรากะว่าไม่น่าจะมีอะไรละมั้ง แล้ว จังหวะที่ใบเฟิร์นแบบ เหมือนตัวกลัวตัวเองโดนผีอำอะค่ะเพราะว่า ตัวเองอะนอนตะแคงอยู่แล้วก็กึ่งกึ่งหงาย กลัวว่าก็คือแบบฟังเรื่องผีมาเยอะว่าแบบมันจะมีจังหวะผีอำนะจะเจอแบบนี้อะไรเงี้ย
อือฮึ
เราก็แบบ ฉันต้องพลิกตัวฉันต้องพลิกตัวฉันต้องพลิกตัว
อืม
มันมีอีกจังหวะหนึ่งค่ะคุณต่ายเป็นจังหวะค้ำเหมือนเอาแขนอะค้ำอยู่ข้างตัวใบเฟิร์นขนาดระหว่างไหล่กับสะโพกคือค้ำ
อืม
แล้วมันเป็นจังหวะเราอะกำลังหันพลิกตัวไปอีกด้านหนึ่งพอดี
อืม
คุณต่ายเคยดูหนังช่องเจ็ดไหมคะ จังหวะที่พระเอกกับนางเอกหันมาสบตากันในระยะประชิดอะค่ะ
หนัง อ่ะนึกออกคุณเฟิร์น
แต่นี่ไม่ใช่พระเอกกับนางเอกค่ะอันนี้คือเรากับใครก็ไม่รู้
เป็น เรากับใครก็ไม่รู้ที่คลานขึ้นเตียงเรา
ใช่ค่ะแล้วหน้าเนี่ยเราห่างกันไม่เกิน3 นิ้วอะค่ะ
โอ้ย
มันใกล้มาก มันใกล้แบบ ว่า
ระยะประชิดเหมือนโฆษณายาสีฟัน
สบตาแบบ ใช่ค่ะคือใกล้มากคือแบบ
อือหือ
จังหวะนั้นที่เจอค่ะ หยิบโทรศัพท์กับ กุญแจรถได้ค่ะคุณตายก็คือวิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลย
โห
พุ่งออกจากโรงแรมแล้วก็สตาร์ทรถค่ะมือไม้สั่นตัวสั่นแล้วก็ ไปจอดในปั๊ม หน้าเซเว่นที่มีไฟ คือกลัวมากแล้วก็แบบอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเจออะไรวะเนี่ย
อื ม
คือแล้วคือใบเฟิร์นก็รอค่ะรอจน
ค่ะ
ประมาณ6 โมงเช้าได้มั้งคะเพราะว่าฟ้าสว่างแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็รอแล้วก็แบบเอาวะ ของมีค่าเราอยู่ในนั้นหมดเลย โทรกับกระเป๋าสตางค์คือที่วิ่งหยิบมาได้มีแค่โทรศัพท์กับกุญแจรถนะคะ
อื ม มีโทรศัพท์กับกุญแจรถอืม
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ได้ล็อกประตูด้วยคือประตูก็ไม่รู้ออกมาแบบนั้นเลยอะค่ะ
ค่ะ
เปิดกว้างไว้เลยแล้วก็แบบ ขากลับตอนเช้าอะค่ะคุณตายไอเฟิร์นก็ ไปหาพนักงานที่ล็อบบี้
อือฮึ
ไม่ได้ถามอะไรเขาเลยนะคะ แค่ขอให้เขาอะขึ้นไปเป็นเพื่อนหน่อย
อืม
เพื่อที่จะไปเก็บของออกมาแล้วเราอะจะเข้ากรุงเทพให้เร็วที่สุด
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาก็ ใบเฟิร์นก็ไปลากพนักงานมาโดยจับมือพนักงานแน่นมากเลยค่ะเขาก็แบบ ลูกค้ามือเย็นมากเลยค่ะเป็นอะไรหรือเปล่าบอกอ๋อพอดี เมาค้างค่ะมันไม่ค่อยสบายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกเขาอย่างนี้ คือไม่ได้พูดอะไรกับเขามาก
ค่ะ
เขาก็คงคิดว่าเราปาร์ตี้จนเช้าแล้วกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปด้วยกันก็บอกว่า
ค่ะ
พี่พี่อย่าเพิ่งไปไหนนะ อยู่ด้วยกันก่อนคือกอดแขนเขาจับมือเขาแล้วก็ให้เขาอะช่วยเก็บของมาณเวลานั้นก็คือกวาดของใส่กระเป๋าได้แล้วก็รีบแบบว่าโกยแนบเลยค่ะบอกให้น้องแบบ
อืม
check out ด่วน
อื
check out เสร็จแล้วโทรมานะนั่งรออยู่ในรถ
ม อืม
เขาก็แบบเป็นอะไรหรือเปล่าคะรีบขนาดนั้นเลยเหรอคะอะไรเงี้ยเราก็แบบไม่ได้บอกอะไรเขา ในขณะที่ขับรถออกมาเพื่อที่จะเข้ากรุงเทพอะค่ะ
ค่ะ
ก็คิดทบทวนว่าแบบ เจออะไรวะเนี่ย
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยคือแบบ มันใกล้มากมันแบบสัมผัสได้มันแบบ เราได้กลิ่นแบบโรงพยาบาลตลอดเวลาที่เราอยู่ในโรงแรมใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ขับรถมาจนมารับรุ่นน้องค่ะที่กรุงเทพมาถึงเสร็จ ก็รุ่นน้องเนี่ยเป็นคนจันทบุรีแท้ๆก็คือเกิดและโตที่จันทบุรีเลย
ค่ะ
น้องเขาก็แบบเป็นไงบ้างเจ๊เมื่อคืนเนี้ย แบบ นอนที่ไหนปาร์ตี้ดึกไหมนู่นนี่นั่น ก็บอกน้องว่า ไม่ได้นอนเลยว่ะ
อืม
บอกอ้าวแล้วทำไมไม่ได้นอนปาร์ตี้ดึกเหรออะไรเงี้ย
อืม
ไม่ เจอผีว่ะ
อืม
น้องมันก็แบบ เจ๊ไปเจอที่ไหนโรงแรมริมทะเลเนี่ยนะบอกมาดีจะได้ไม่ไปนอนอะไรอย่างเงี้ยบอก ไม่ใช่เจ๊นอนในเมือง
นอนในเมืองอืม
นอนในเมืองตรงเนี้ย ระบุพิกัดเขา
อืม
น้องเขาก็แบบตกใจเอามือทาบอกอะค่ะ อีเจ
อ้อ๊
ไปนอนโรงแรมนั้นเหรอ ใครจองให้ไปบอก
ค่ะ
เพื่อนจองให้
ค่ะ
มีอะไรวะ น้องมันก็เลยบอกว่า เจ๊โรงแรมนั้นน่ะ มันเคยเป็นโรงพยาบาลร้างมาก่อนนะเจ
โอ๊
สิบ
ย
เป็นหลายปีเป็น10
อืม
ปีแล้วแล้วเขาอะมาเทคโอเวอร์เปิดโรงแรม
นี่ไง อืมนี่ไง
แล้วเจ๊เจออะไรมา ก็เลยเล่าให้น้องฟังน้องบอก หู เจ๊ มาเต็มเต็มจริงๆบอก
อืมเต็มเต็ม
ใช่เต็มเต็มมากๆเลยใกล้มากแล้วน้องก็บอกอะค่ะเล่าว่าจริงๆแล้วอะตรงนั้นนะเขาเคยเป็นโรงพยาบาลเก่ามาก่อน
อืม
ซึ่งโรงพยาบาลเนี้ย มันปิดทำการแล้วก็ร้างมานานมากอะพื้นที่ตรงนั้นน่ะเขาเจริญกันก็จริงแต่ว่าตรงเนี้ยเขาก็ล้อมปิดไว้ อยู่มาประมาณ ถ้าณเวลานั้นนะคะ
ค่ะ
ก็2-3 ปีได้ประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ประมาณ6 ปีละ7 ปีประมาณเนี้ยค่ะตอนนั้นเนี่ยก็คือมีคนนะมาเทคโอเวอร์คือมาซื้อที่ตรงนี้แล้วก็ ด้วยสภาพตึกที่มันยังโอเคมุมทิศทางเขาโอเคอะค่ะเขาก็เลยไม่ได้ทุบเปลี่ยนแปลงอะไรแค่ renovate ใหม่
ก็คือ
ทำห้องเพิ่ม
ถ้าคิดไม่ผิดไอ้ห้องที่มันเป็นห้องพักก็คือห้อง ห้องโรงพยาบาลถูกไหมห้อง
ใช่ค่ะ
ผู้ป่วยหมายถึงว่าห้องพิเศษเหมือนที่เราไปโรงพยาบาลแล้วนอนเป็นห้องห้องห้องนั้นแล้วก็ทำเป็นห้องพัก
ใช่ ใช่ค่ะก็คือเป็นหอผู้ป่วยืเก่าที่เขาไม่ได้
อ ม
renovate อะไรมาก แค่เปลี่ยนประตูให้เป็นประตูแบบประตู
โอ้อ่าอ่า
ไม้ให้เป็นแบบ เอาเตียงไปเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง layout อ่ะพอกลับมาคิดทบทวนนะคะคุณตายก็คือ
ค่ะ
มันเป็น layout ที่เป็นห้องในโรงพยาบาลเลย และเป็นโรงพยาบาลเหมือนโรงพยาบาลรัฐอะค่ะที่แบบโรงพยาบาลรัฐก็คือห้องน้ำมันจะอยู่ลึกไปข้างในอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ อ๋อไม่น่ามันเลเยอมันแปลก
ใช่ค่ะก็คือแบบ มันแปลกแล้วก็เลยเป็นประสบการณ์ที่แบบเจอมาซึ่ง ใกล้ชิดที่สุดแล้วค่ะที่เจอมาก็คือแบบ จังหวะเหมือนพระเอกนางเอกในหนังเลยค่ะที่แบบว่าหันหน้าแบบ ใกล้กันแล้วมีเพลงซึ้งๆแต่จังหวะนั้นคือไม่ใช่
ถ้างั้นแสดงว่าโรงพยาบาลนี้ถ้าเป็นคนที่อยู่ในแถบจังหวัดนั้นหรือคนใกล้เคียงคนพื้นที่ก็จะรู้
ใช่ค่ะรู้กันทุกคนว่าตรงนี้เคยเป็นโรงพยาบาลมาก่อน
หมายถึงว่าก็จะรู้ว่า โรงแรมเนี่ยเคยเป็นโรงพยาบาลมาก่อน
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเพื่อนคนที่จองไม่รู้
คนพื้นที่รู้หมด เพื่อนคนที่จองก็รู้ค่ะ ก็โทรไปหาเขาหลังจากนั้นว่าเฮ้ยทำไมทำแบบนี้
เออ
ผีดุมากเพื่อนก็เลยบอกว่า
อืม
ก็ ตอนนั้นน่ะมันหาโรงแรมไม่ได้แล้วไงแก
อ่ะ แล้วมันก็ว่างถูกไหมก็คือเอาอะไรก่อนอืม
แล้วมันก็ว่างพอดี แล้วมันก็ใกล้แกด้วย
อืม อืม อืม
ฉันก็เลยจองอะไรเงี้ยก็เลยจองให้แกแต่มันไม่ถูกนะเว้ยมันคืนละเป็นพันเลยนะเว้ยอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็บอกว่าคืนละเป็นพันหรือคืนละเท่าไหร่ ก็ไม่นะแก
แต่ก็เออเนอะ
ไม่ต้องแถมก็ได้
ทีนี้แต่ขออนุญาตย้อนถามคุณเฟิร์นนิดนึงตอนที่
ค่ะ
เขาเหมือนคุณเฟิร์นรู้สึกจะมีคนเข้ามาปลายเตียงอ่ะหมายถึงคานเข้ามาความรู้สึกคือเตียงมันยวบถูกไหมมันเหมือนแบบเหมือนมีคนจริงๆที่ใช้เข่าคานมาถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะมันมีน้ำหนักก็คือ
คือมันเหมือนแบบเรานอนอยู่แล้วมันสะเทือนถูกไหมมันเหมือนแบบเฮ้ย
มัน แล้วมันยวบค่ะใช่
เอามันยวบมันวุบวุบอย่างเงี้ย
มันยุบมันยุบลงไป
มันเหมือนมี มันเหมือนคนอ๋อเราก็เลยรู้สึกแบบนั้น
ใช่ค่ะเราก็รู้สึก
แล้ว แล้วหน้าตอนที่เราปะขออนุญาตย้อน เราจำรูปพรรณสันฐานผู้ชายคนที่เราเล่น MV ด้วยได้ไหม
อันนี้ไม่รู้ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงเหมือนกันค่ะคือมันปะใกล้มากแล้วก็
อ๋อมัน แต่แค่รู้ว่ามันคือแบบ
สติหลุดไปเลย
มันไม่ใช่คน
หน้าคนใช่ค่ะมันคือหน้าที่ใกล้เรา
มันคือหน้า อื
ใช่ค่ะมันคือหน้าที่ใกล้เราก็คือสบตาเราก็แบบ
ม ค่ะ
คือมันใกล้จนเราไม่ จินตนาการไม่ออกว่าเขาเป็นยังไงรูปลักษณ์เขาเป็นแบบไหนค่ะแต่รู้คือมันใกล้มากใช่มันใกล้มากแล้วก็
อ่าอ่า คือที่รู้มันใกล้มาก อืม
สิ่งที่เราทำได้คือแค่แบบตั้งสติแล้วก็หยิบทุกอย่างที่เราหยิบได้แล้วก็เพ่นออกไปเลยโดยที่ไม่รู้เลยว่าผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเป็นใครทรงไหนไม่รู้เลยค่ะ
อ่าอ่าอ่า โหถือว่า
รู้แค่ว่าหน้าเราใกล้กันมากจริงๆตอนนั้น
เป็นสิ่งที่เจอใกล้ที่สุดไหมคะถ้าเป็นประสบการณ์ที่คุณเคยเจอมา เคสนี้ถือว่าใกล้
ก็ใกล้ก็ใกล้ที่สุดแล้วค่ะใกล้ที่สุดแล้วแล้วก็ เป็นประสบการณ์ที่ ไม่คิดว่าจะเจอเหมือนกันนะคะเพราะว่า มาในลักษณะอยากให้รู้ ว่าเขาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เราเดินเข้าไป ในที่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นกลิ่น
ใช่ก็เป็นกลิ่นเป็นเงาเป็นทุกอย่างที่แบบว่า
อืม
จะทำให้เรารู้สึกได้ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวนะ ฉันอยู่กับเธอนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อยู่ตลอดเวลา
บางทีเราก็ไม่ได้ต้องการเพื่อนนะตอนนั้นนะอืม
ตั้งแต่เงา ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ได้ต้องการ
อืม
มันคืออยากจะบอกเขาว่าเออนอนคนเดียวได้ไม่ต้องเป็นห่วง
โห ฟังเรื่องนี้ก็ ขนลุกเหมือนกันนะ ถ้าแบบเจอแบบนั้นอ่ะแบบ ความพีคคือตรงหน้าจังๆนี่แหละ
ก็อยู่ต่อไม่ได้อะค่ะ
ตอนนั้น คุณยังดีนะที่มีสติในการหยิบ โทรศัพท์หยิบกุญแจรถออกมา อืม
น่าจะเป็นอารมณ์แบบคนตกใจแล้วยกโอ่งอะค่ะ
อืม อ่ะ feel นั้น
คืออะไรใกล้ตัวสุดเราก็คว้าเราก็วิ่งออกมาเลยแต่ว่ากระเป๋าสตางค์เอยอะไรเอยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะทิ้งไว้ก่อนอืม
ก็คือไม่ได้คิดถึงเลยนะคะเพราะว่าของที่อยู่ใกล้มือที่สุดก็คือโทรศัพท์กับกุญแจรถที่วางไว้ข้างกันบนหัวเตียงอะค่ะแล้วก็คือร่วง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เผ่นเลยค่ะ
อืมแล้วหลังจากนั้นก็คือคุณก็ไม่ได้นอนถูกไหมคืนนั้น
ไม่ได้นอนค่ะก็คือไปนอนหน้าเซเว่นค่ะอยู่ในรถทั้ง
อืม อ่ะไปนอน ในรถแล้วก็ขับไปหัวหินต่อ
คืน
ไปทำงานต่อในสภาพ
ใช่ค่ะใช่
เจอผีหลอกสลึมสลือแบบนั้น
สลืมสลือก็พอไปรับน้องที่กรุงเทพแล้วก็เปลี่ยนมือค่ะน้องก็ขับต่อให้
อืม
ก็ได้พักแป๊บหนึ่ง จากไม่ได้นอนทั้งคืนที่แบบผจญภัยกับ โรงพยาบาลเก่าที่เคยเป็นมาก่อนแล้วตอนนี้เป็นโรงแรมใจกลางเมือง
อืมจริงๆเราก็บางที่นะเขา renovate เนาะ ทำใหม่ไฉไลจนเราไม่รู้เลยเนาะว่าอดีตอะมันเคยเป็นอะไรมาก่อนเนาะ
ใช่ค่ะใช่ก็คือโครงสร้างโรงแรมทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะก็คือเป็นโรงแรมต่างจังหวัด
อืม ค่ะ
ในที่ดูในระดับหนึ่งเลยอะค่ะ
เพราะว่าเราไปในเมือง
ไม่ได้ดูน่ากลัวอะไร
อืม
ก็คือใหม่เอี่ยมเลยค่ะใหม่สีใหม่ทุกอย่างใหม่เฟอร์นิเจอร์ใหม่ทุกอย่างยังใหม่หมด
อืม ค่ะ
เพราะว่าแบบเปิดมาแค่ ไม่กี่ปีอย่างเงี้ยค่ะมันยังใหม่หมดเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าคือ
ค่ะ
ก็คือเขามีอดีตมาก่อนกับโครงสร้างที่นี่กับตึกนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วเราก็ไปพอดี ไปเจอพอดีเพื่อนก็คือจองให้
ใช่ค่ะ ไปเจอพอดี
โรงแรมเยอะแยะนะก็คือไปจองโรงแรมนี้ให้
ใช่ค่ะ
อืม ก็เลยไม่รู้ว่าจะยังไงก็คือวันนั้นก็เป็นวันปีใหม่ด้วยก็เข้าใจแหละแต่เราแต่คิดว่าเออก็คงว่างพอดีอ่ะจองไปก็คงไม่ได้คิดอะไร แต่เราเจอไงอืม
ใช่ค่ะ จังหวะนั้นเพื่อนน่าจะแบบว่าไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะว่า
ใช่คิดแค่ว่าให้ได้ห้องนอนนะเนาะใช่ไหม
ให้ได้ห้องให้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบเขาเองก็คงจะมาแบบ
อืม
รู้สึกได้ตอนที่มาส่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ น่าจริงๆถ้าเกิดว่าใครที่ฟังอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีหรือคนที่เคยไปก็ไม่บอกชื่อโรงแรมก็คงน่าจะรู้ละโรงพยาบาลเก่า
ใช่คนในเมืองจันทร์จะรู้กันทุกคนค่ะว่าตรงนี้เป็นโรงพยาบาลเก่าถ้าอยู่เกิน10
เนาะ เนาะ เนาะ
ปีอะค่ะรู้แน่นอน
เนอะโอ้ก็น่าจะแบบขึ้นชื่ออยู่นะคะกับโรงแรมแห่งนี้ที่จังหวัดจันทบุรีที่วันนี้คุณใบเฟิร์นมาเล่าให้ต่ายแล้วก็แฟนๆรายการฟัง วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะแล้วนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ
ค่ะราตรีสวัสดิ์ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณใบเฟิร์นค่ะ
ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ